พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สุทุทธสังสุนิปุนัง ยัตถกามะนิปาตินัง จิตตังรักเขทะเมธาวี จิตตังคุตตังสุขาวหัง แปลความว่า ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิต ซึ่งเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากยิ่งนัก ละเอียดยิ่งนัก ชอบแต่จะเลื่อนไหลไปตามกามคุณ เพราะว่าจิตที่ควบคุมไว้ดีแล้ว นำความสุขมาให้ จิตเป็นที่รวมของความรู้สึก ความจำ ความนึกคิด และความรู้ความเข้าใจทุกอย่าง มีสภาพเป็นประภัสสร คือผุดผ่องไม่ขุ่นมัวมาแต่เดิม แต่มาเศร้าหมองขุ่นมัวไป เพราะมีสิ่งอื่นเข้ามาเกาะกลุ่มเกลือกกลั้ว สิ่งนั้นคือกิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆ ท่านเปรียบจิตเหมือนกับน้ำที่ใสสะอาด แต่กลายเป็นน้ำแดงไป เพราะมีสีแดงเข้ามาผสม กลายเป็นน้ำดำ เพราะมีสีดำเข้ามาผสมเป็นต้น เมื่อเป็นดังนี้ เมื่อใดจิตถูกกิเลสตัณหาอารมณ์เช่นใด เข้ามาเกาะกลุ่มเกลือกกลั้ว ความประภัสสรของจิตก็จะถูกบดบังไป เช่นคราวใด จิตถูกความรักเข้ามาเกาะกลุ่ม จิตก็จะกลัดกลุ้มด้วยไฟราคะ ความกำหนัด คราวใดถูกโลภะเข้ามาเกาะกลุ่ม จิตก็จะกระวนกระวาย กระเสือกกระสน อยากแต่จะได้ อยากแต่จะเป็น เป็นต้น เวลาที่จิตหงอยเหงาเศร้าซึม หดหู่ท้อแท้ ไม่อยากจะทำอะไรหนักหนา ถึงกับไม่อยากอยู่จะอยู่เป็นผู้เป็นคนต่อไป ก็แสดงว่าในเวลานั้นจิตถูกกิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆ มามีบทบาทควบคุมไว้แล้ว จึงทำให้เจ้าของจิตแสดงอาการอย่างนั้นออกมา ด้วยเหตุนี้ท่านจึงว่าจิตนี้ เห็นสภาพเดิมได้ยาก ละเอียดอ่อนยิ่งนัก ชอบแต่จะเลื่อนไหลไปตามกามคุณ คืออารมณ์ที่ต้องการอยู่เสมอ ท่านแนะให้คนเราควบคุมจิตของตนไว้ให้ดี วิธีการควบคุมจิตนั้นมีมากมาย แต่เรียกรวมๆว่าการทำสมาธิ ซึ่งเป็นวิธีการควบคุมจิตโดยใช้สติเป็นตัวสื่อ คือทำสติให้มั่นคง ตามดูจิตของตนอยู่ตลอดเวลาว่ากำลังรู้สึกอย่างไร กำลังคิดอะไร กำลังรู้อะไร ดีหรือไม่ดี ชอบหรือไม่ชอบอย่างไรเป็นต้น ฝึกทำจิตให้เหมือนกับยามที่คอยเฝ้าบ้าน ซึ่งต้องรู้อยู่เสมอว่า ขโมยหรือสิ่งแปลกปลอมอะไรกำลังจะเข้ามาในบ้านบ้าง เมื่อความทุกข์เข้ามาที่จิตก็ให้รู้ว่านี่คือทุกข์ เมื่อความหดหู่ท้อแท้ ความผิดหวัง ความเศร้าเสียใจเข้ามาที่จิต ก็ให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ควรให้เข้ามามีอำนาจบังคับบัญชาจิตหรือไม่ หรือต้องกำจัดออกไปอย่างไร ฝึกสติให้เกิดความเคยชินในเรื่องอย่างนี้ ก็จะควบคุมจิตหรือความรู้สึกนึกคิดต่างๆได้เรื่อยๆ เมื่อควบคุมจิตได้แล้ว ความสุขก็จะมีตามมา เพราะกิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆ ถูกกำจัดออกไป หรือถูกปล่อยวางด้วยสติที่รู้เท่าทันเสียแล้ว เหมือนน้ำที่สกปรกด้วยสีต่างๆ เมื่อถูกกำจัดความสกปรกออก น้ำนั้นก็จะใสสะอาดตามสภาพเดิมของตน ฉะนั้น ความจริงความสุขในชีวิตนั้นหาได้ไม่ยาก ถ้าหากรู้จักระวัง รักษาจิตควบคุมจิตให้ดี โดยไม่ให้ไปยึดเกาะหรือยอมตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น บังคับจิตให้ปล่อยวาง อะไรที่เข้ามาทำให้เกิดความทุกข์ระทมเสียบ้าง ความสุขก็เข้ามาแทนที่ได้แล้ว แต่ที่ทุกข์ระทมกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ก็เพราะจิตไม่ปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ ที่เป็นเหตุให้ทุกข์ระทมนั่นเอง ถ้าปล่อยวางเสียได้ ทุกข์จะมาทำอะไรให้เราได้เล่า อันทุกข์สุขอยู่ที่ใจไม่ใช่หรือ ถ้าใจถือก็เป็นทุกข์ไม่สุขใส ถ้าไม่ถือก็เป็นสุขไม่ทุกข์ใจ เราอยากได้ความสุขหรือทุกข์นา เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากได้ความสุขก็พยายามคิดในสิ่งที่ดีงาม พยายามรักษาใจของเราให้สะอาดให้ผุดผ่อง ใจของเราก็จะมีความสุข ขอเจริญพร